สนับสนุนโดยกูดพัท สวัสดีค่ะวันนี้น้องก็ควรจะมาทำการบ้านสองของน้องโตเกียวนะคะทุกคนอย่างงงนะคะว่าน้องโปรกุใส่สีนี้ได้ไงน้องโปรกุรักค่ะ แต่วันนี้เราจะมาทำนักดำน้ำค่ะ มีหลอดที่ที่ที่หยิบกระดาษปากกาแล้วก็ขวดน้ำน้ำเต็มค่ะ เห็นไหม
เริ่มจากเอากรรไกรตัดหลอดก่อนนะคะ
นี่ค่ะตัดแล้ว
ตัดออกมาให้เป็นเท่านี้ อ่า แล้วเราก็พับครึ่งหนึ่งลูก
เอาครึ่งหนึ่งนะคะ
อืม พับให้เป็นแบบนี้นะคะ
ใช่ค่ะให้เป็น
แล้วก็เอาคลิปหนีบลงไป คลิปหนีบอย่างนี้
คลิป นี่
แหย่เข้าไป
แย่เข้าไปไง
อืม
แย่เงี้ยแม่ ไป แย่เข้าไป
แหย่ได้ไหม
แย่ได้นี่
อืม
แย่แล้วนะคะทุกคน ก็จะเอาคลิปติดกระดาษอีกกัน ข้างหลังเลยนะคะซ้อนกัน ให้มันนะคะ
แล้วก็เอามาอีกอันหนึ่งเสียบเข้าไป
Okay.
ข้างหลัง
ใช่
คลิปติดกระดาษนะคะ
แล้วก็เสียบเข้าไปสามอัน แบบนี้นะคะ โอ้ย หลุดค่ะ อย่างนี้นะคะ เอาใส่ให้หมดก่อน
ต่อไปเราจะวาดดวงตากันนะคะแบบนี้เลยค่ะ ปึ๊บ ปึ๊บ ลูกตา
สีม่วงด้วยค่ะ
ทำเต็มเลย
มันคล้ายๆเป็นปลาหมึกมากกว่า
ดวงตา
ปลาหมึกเรือดำน้ำของเรานะคะ
ปึ๊บ
อ่า โอเค
อืม
จากนั้น
อันนี้เอาไหม
พอแล้วค่ะ จากนั้นเราก็เอาปลาหมึกของเราใส่ไปใน ขวดน้ำ ใส่ไปเลยค่ะ
แล้วลอดออกมาทำอะไร
หลอดเอามาเป็นตัวอย่างว่าเราใช้สามสี อ่า
เปิดน้ำกันเลยนะคะ อย่างแรกเราจะเอาสีม่วงน้ำเข้าไปกันเลย
เอาหางใส่ เอาหางใส่
ใส่
หางสีแดงใส่ อ่า ใส่ไปเลยสามตัวเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม อ่ะ ปิดขวด แน่นๆนะคะแม่แม่ปิดก่อนปิดก่อน
ปิดให้แน่นๆนะคะ
ปิดให้ อ่าต่อไปก็บีบเลยค่ะดูซิว่ามันจะขึ้นไหม แม่ช่วยดู เปิดก่อน ไม่เห็นขึ้นเลยค่ะ
ดู
ป๊าป๊าหลอกแล้วเนี่ย
อย่างนี้ไม่สำเร็จค่ะ
<laughs> คลิปนี้เป็นไงคะ
ไม่สำเร็จค่ะ แต่คลิปนั้นลงได้บางทีแต่นี่ลงได้เลยแต่คลิปนั้นขึ้นไม่ค่อยอันนั้นเกือบขึ้นได้แต่ลงไม่ค่อยได้แต่อันนี้ลงง่ายแต่ขึ้นไม่ได้ค่ะให้สำเร็จนะคะ ครูโลก
ครูหลอก อ่ะบีบเนี่ยบีบยังไงให้มันขึ้นนะ
แม่แม่ลองความแม่แม่กูทำไม
ต้องบีบนี้ปะ บีบยังไง
แม่กู ลองดูวิธีนี้เออนี่ไงขึ้นขึ้นแต่ต้องลองแก้วอะไรมาลองอ่ะ
<laughs> มันไม่ขึ้น
เออเราคว่ำอย่างนี้ได้แต่เราต้องหาอะไรมาลอง
จริงๆถ้าเราบีบอะมันต้องปุ๊ดปุ๊ด หรือขวดมันเป็นขวดทรงนี้เลยไม่ได้
อีกอย่างก็คือเราต้องเอาแก้ว
อ๋อ
แล้วก็คือ ต้องเอาแก้วอ่ะเวลาเวลาเทอ่ะเราต้องเปิดฝาแล้วก็เทออกมามันจะลงแก้ว
อ๋อ
เฮ้ยโดนหลอก อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย